ขอนิดนึงได้ปะ
เอาไปแล่จิ้มอันนี้ ฮะ ไปแล่เลย
โอ้อันเล็กๆก็แล้ว
เอามาแล่ตรงนี้เอาแล่ตรงนี้ไป เอาเขียงมาแล่ตรงนี้ ครับโอ้ยเอาใส่ได้ลูก เราก็จะมาย่างหมึกกันนะครับ นี่ครับหมึกสดๆครับผม อร่อยไหม
กินยัง
ฮะกินดิ กินหัวได้ป่าวะ กิน ครับนี่สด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 
กินหมูกระทะเลยว่ะเอาหมึกใส่แล้วกันเนาะ หมูกระทะ
หมึก10 โล
เยอะเลยเนี่ย เยอะ
โล250เอาตัวใหญ่ๆลูก เอาตัวใหญ่ๆหนาๆนี่เอา ดูหัวลูก
ใหญ่ปุ๊ ใหญ่ ใหญ่เกินใหญ่เกินเอาไปย่างกิน
นี่เหรอ เอาย่าง หนูต้องไอ้นี่ดิ กรีดมันต้องกรีดอย่างนี้ กรีด เงี้ย กรีดแล้วก็สลับกันเงี้ย
จะได้เข้าเนื้อ
ใช่เวลาจิ้มมันจะได้เข้าเนื้อเอาลองดู
หวาน หวาน
ไม่หวานเลย มันหมึกมันสดอ่ะเอาปลาปะล่ะ นี่เอาเนื้อเอาเนื้อเอานู่นน่ะเอานู่นมา อร่อยนะ
พ่อกินไหม
กินดิ อร่อยปะล่ะ แร่แบบที่พ่อบอกอ่ะอร่อย
ได้แล้วนี่ไงพ่อแร่แล้วนี่ไง
เมื่อกี้พ่อแกล้งเฉยๆแค่ขีดให้ดูเฉยๆไม่ได้กดสักหน่อยเลย โอ้ยซีฟู้ด สนใจที่อยู่ในหีบนี่แหละมากินแล้วกันครับนะครับปลา เออนั่นแหละ
โอ้
ลองดูดิ ชิ้นใหม่ก็ได้เออเอาชิ้นเดียวเลย ชิมไม่เฉยไม่ชิมไม่เฉย
แม่เบิ้ล
เดี๋ยวค่อยเอานู่นเอาตัวใหญ่ๆมาหนาๆ
โอ้
หวานเฮ้ย แจ๋ว
หวาน
เอาเลย เอาตัวนี้มา ได้ลูก
ถอดหัวออกมา
ชักหัวออกชักหัวออกย่าง แจ๋ว
หวาน
หวานในหมึกสดอ่ะ ใส่ ใส่ กลับกินด้วยกันครับ สุดยอดแล้ว
สั่งหมูกระทะดิ
ไม่มีหมึกก็สั่งหมูกระทะอีกเหรอ
เออกินด้วยกันเนี่ย ทะเลเผา
กรีดก่อนกรีดเออนั่นแหละไม่ต้องกดเยอะดิแค่กรีดลากๆเฉย
กดไปเริ่มจะได้เข้าเนื้อเข้าหนัง อุ้ย
นั่นแหละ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  แจ๋ว
อร่อยเลยอ่ะ
เบิ้ลอร่อยเมื่อกี้อร่อย สุดยอด สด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  เบิ้ล
ดี
เผ็ดว่ะ
แซ่บ
กรอบเนาะ
ใช่นี่ขนาดไม่ได้แช่น้ำแข็งนะ
ลองดูลองดู เมนูหมึกสด น้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มน้ำจิ้มเยอะๆลูก ใส่น้ำจิ้มเยอะๆมันจะมีความอร่อย
โชยุดิ
เป็นยังไง อร่อย
โชยุดิ
ปลาไม่เอาขึ้นเหร
ชอบมากินข้าว
อย่างปลาเอาปลาไปลูกแร่ปะ ฮะ
อย่างอะไร <laughs> นี่ไงหมูเรา
เฮ้ย
หมูกระทะ
มีหมูด้วย หม้อร้อนมา
พอแล้ว
หม้อร้อนอ่ะ
พอแล้ว
เอาปะ
ไม่เอา
หม้อร้อนอ่ะ มาจุ่มไง
ไม่
ใส่ช้อนตักอร่อย แต่มันโดนน้ำจิ้มโอ้โหโคตรเผ็ดเลย น้ำมันจี๊ดจ๊าดดีนะ เฮ้ยแตงก็มีไม่เอาแตงมากิน
จานช้อนต้องมากินข้าวด้วย
แตงมา
ว่าน้ำมากิน
แซ่บหลายแซ่บหลาย